น้นใครอ่ะใส่ชุดสโนว์ไว้ไม่ร้อนเลยไงคนแคสคนรับแชร์ของฉันกับสามีจุาช,ชายของฉันอยู่ไหนไม่น่าเลยอยากให้แม่บดอ่ะมาช่วยเราอีกทีนึงกินยาเบื่อตายเป็นบ้าเลยค่ะเอามานันนี่เอามานันนี่เอามันนี่มาละเอามานะันนี่เจ้าชายอะตะโกนเหมือนเอาลกูกตะเกินมานะ ไม่ร้อนนะใช่เดินเราไปเล่นสวนกันไหมตรงที่สวนน่ะแดดแดดยังน้อยอยู่เลยโอเคไปไปกันแม่ใครอะใส่ชุดสนอ์ไว้ไม่ร้อนเลยไงคนแค่คนลักชายของฉันกับสามีจู่งฉันอยู่ไหนไม่น่าเลยอยากให้แม่บดอ่ะ มาช่วย <def uras> เราอีกทีนึงกินยาเบื่อตายถ้าแล้วเขาน่าจะเป็นคนบาแกเขากันดีกว่าเอนีานี่อนี่เามนีอเปนใครอ่ะคนเอา่ม

ชินแบบนี oh. oh ้จ oh. ูชายดูความรักของเราไปแล้วเหรอแม่จูชายสองคนนั <t <t ้นน่ะพี Seven ่ตัดผมเพื่อชินสินะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราจะมาแกล้งคนบ้าทำไมถึงเป็นคนบ้าแกล้งกับพี่อันจริงเหรอเนเราไปขอโทษนเราไปขอโทษเขากันโอเคโอเคชะลอไว้แล้วขอโทษมาเถอะนะทำไมตั้งใจไม่เป็นไรอ่ะพอนจริงแล้ว เพ <<|so|> ื่อนๆคะจำไว้นะคะเราไม่ควรแกล้งคนอื่นนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม